สวัสดีค่ะ พวกเราอยู่กับรายการพระพุทธศาสนารอบโลก วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปรู้จักประเทศที่มีความศรัทธาลึกซึ้ง คือประเทศทิเบตค่ะ
พุทธศาสนาเริ่มตั้งแต่ศตวรรษที่ เจ็ด โดยพระเจ้าโซซันกัมโปเป็นผู้เริ่มต้นเผยแผ่และอัญเชิญตำราพุทธจากอินเดียมาทำการแปล จากนั้นพุทธศาสนาได้รับความนิยมและกลายเป็นศาสนาหลักของทิเบตจนกลายเป็นพุทธแบบทิเบตที่มีลักษณะเฉพาะ
พระราชกรณียกิจของทิเบตนะคะ คือพระเจ้าทรงสรรกัมโปยัง ทรงแต่งงานกับเจ้าหญิงจีนและเนปาลที่นับถือพุทธ และสร้างวัดศักดิ์สิทธิ์อย่างวัดโจกังในลาซาค่ะ พระองค์นะคะทรงเป็นผู้บุกเบิก ในการเผยแพร่ศาสนาวางรากฐานความเชื่อของชาวทิเบตค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในปัจจุบันพระพุทธศาสนาในทิเบตเป็นอย่างไรบ้างคะ
หลังจากทิเบตตกอยู่ภายใต้การปกครองของจีน วัดถูกทำลายจำนวนมาก และการนับถือศาสนาต่าง ๆ ตกอยู่ภายใต้การควบคุม
แม้จะมีอุปสรรคจำนวนมาก แต่พระลามะและชาวทิเบตยังรักษาความเชื่อไว้อย่างแน่นแฟ้น
ค่ะ ทิเบตนะคะ สิ่งที่น่าทึ่งก็คือ ทิเบตเนี่ยไม่ได้เน้นแค่พิธีกรรมนะคะ แต่ยังเน้นการฝึกจิตใจ มีความกรุณาเข้าใจธรรมชาติของโลกนะคะ แล้วก็ปล่อยวางเกี่ยวกับสิ่งที่ยึดติดค่ะ
หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าทิเบตเป็นประเทศหนึ่งที่มีความเจริญรุ่งเรืองเรื่องพระพุทธศาสนามาก โดยเฉพาะนิกายวัชรยาน หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพุทธแบบทิเบตค่ะ
ศาสนาในทิเบตโดดเด่นด้านการวิชาความรู้ การนั่งสมาธิ การภาวนาศีล ส่วนคำว่าลามะแปลว่าพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็คือเป็นพระอาจารย์ผู้ที่สั่งสอนหรือว่าให้ความรู้ศึกษาธรรมะในการสอนของทิเบตครับ
หลังจากเพื่อนๆ ได้ดูคลิปแล้ว เรามีคำถามเล็กๆ น้อยๆ มาให้เพื่อนๆ ตอบคำถามกันด้วยค่ะ พระพุทธศาสนาในทิเบตแบ่งออกเป็นสี่นิกายหลัก คือ หนึ่ง เกลุกปะ ลักษณะเด่นคือ การใส่หมวกสีเหลือง สอง นิงมาปะ ลักษณะเด่นคือใส่จีวรสีแดง สาม ศากยะ ลักษณะเด่นคือใส่จีวรสีน้ำตาลแดง เน้นปรัชญาและพิธีกรรมที่ลึกซึ้ง สี่ นิกายคจายู ลักษณะเด่นคือสวมจีวรสีขาว วงล้อธรรมจักร เป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนา แทนการหมุนเวียนของธรรมะ หรือการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้า เชื่อกันว่าช่วยให้ผู้หมุนได้รับผลบุญเท่ากับการสวดมนต์ เพื่อนๆสามารถเรียนรู้พระพุทธศาสนาแบบทิเบตได้จากการฝึกสติ สมาธิ และดำรงชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่เบียดเบียนผู้อื่นค่ะ
พุทธศาสนาในทิเบตไม่ได้เป็นแค่ศาสนา แต่ยังเป็นรากเหง้าของวัฒนธรรมและประเพณีการดำเนินชีวิตของผู้คนที่นั่น
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมพวกเรา หากมีโอกาส อย่าลืมศึกษาเรื่องทิเบตและพระพุทธศาสนา
พวกเราหวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจและซาบซึ้งกับพระพุทธศาสนาในแบบทิเบตมากขึ้นนะคะ
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ บ๊ายบาย เย้